เรือประมงไทยเรื่องว้าแดงที่ลุกล้ำดินแดนแล้วก็มีเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปัญหาอาชญากรรม ข้ามชาติแล้วก็ยาเสพติดนะครับ ซึ่งทั้ง3เรื่องเนี่ยนะครับก็เราพิจารณานะครับ เอาเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของเรือประมงนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าสุดท้ายในเรื่องของลูกเรือประมงนะครับโดยเฉพาะคนไทย4คนที่ ถูกควบคุมตัวเนี่ยนะครับ สุดท้ายเนี่ย จะกลับมาที่ประเทศไทยเมื่อไหร่ตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้นะครับ เราเองก็พยายามพูดคุยถึงแนวทางว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีวิธีการในการเจรจาเพื่อให้เกิดการปล่อยตัวนะครับลูกเรือทั้ง4คนอย่างไรเนี่ย ก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่าไม่มีข้อมูลข้อเท็จจริงอะไรนะครับที่จะนำไปสู่การที่จะ สร้างความสบายใจนะครับให้กับทุกฝ่ายได้ว่าลูกเรือประมงของเราทั้ง4คนนะครับจะกลับสู่มาตุภูมินะครับอันนี้ก็ต้องเรียนกันตามตรงว่า สถานการณ์วันนี้เป็นแบบนี้ อาจจะมีคำถามว่า ผมก็เข้าใจว่าหลายท่านก็คงมีคำถามในเรื่องของว่าลูกเรือของเราเนี่ยนะครับที่ มีการสุดท้ายถูกตัดสินโดยศาลของทางเมียนมาเนี่ยนะครับเราได้ให้ความช่วยเหลืออย่างไรบ้างนะครับในด้านกฎหมายนะครับ วันนี้ก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าไม่มี นะครับก็คือไม่มีความช่วยเหลือด้านกฎหมายอะไรเลยนะครับ เข้าใจว่าทางการไทยเนี่ยไม่ได้ทราบมาก่อนว่าวันที่มีคำพิพากษาของลูกเรือทั้ง4คนเนี่ยนะครับมันจะเป็นวันดังกล่าวนะครับทำให้ไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมอะไร ก็ เป็นแบบนั้น ในเรื่องของการประท้วงนะครับที่มันเคยมีการ ให้ข้อมูลนะครับโดย ท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกภูมิธรรมนะครับว่าทางการไทยประท้วงนะครับจริงๆก่อนหน้านี้เราได้ข้อมูลไปแล้วนะครับว่าไม่มีการประท้วงมาก่อนนะครับก็เลยมีการถามถึงแนวทางว่าจะมีการประท้วงไหมเนื่องจากว่าแนวทางที่กำลังเกิดขึ้นและเป็นอยู่ในตอนนี้เนี่ยนะครับมันค่อนข้างชัดเจนว่ามันมีการกระทำที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ อย่างมาก ผมอยากจะเล่าบรรยากาศสั้นๆนิดนึงให้เข้าใจนะครับว่าวันนี้หน่วยงานมาในลักษณะที่ว่าก็ให้ข้อมูลว่าประเทศอย่างเมียนมาเนี่ยในกรณีนี้เนี่ยนะครับเลย เราก็เลยมีการถามว่าอย่างนี้ในอนาคตกระทรวงการต่างประเทศจะมีการประท้วงไปยังรัฐบาลเมียนมาไหม นะครับสุดท้ายก็ได้คำตอบว่าก็ยังไม่มีแนวทางนะครับถึงอนาคต ตอนนี้ก็เลยตอบไม่ได้ครับไม่ตอบไม่ได้เลยนะครับว่า สุดท้ายเนี่ย ลูกเรือทั้ง4คนนะครับจะได้รับ จะกลับสู่มาตุภูมิอย่างไรนะครับ ทางเราก็ทางกรรมาธิการก็ได้ให้ความคิดเห็นนะครับได้ให้ข้อคิดเห็นว่าเราต้องมีมาตรการเชิงรุกนะครับทาง กระทรวงต่างประเทศเนี่ยนะครับก็ควรจะมีการประท้วงไปนะครับเนื่องจากว่าพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีความรุนแรงนะครับเราก็ได้มีข้อคิดเห็นหลายอย่างว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยนะครับเรา ก็มีแต้มต่อมีไพ่หลายๆอย่างนะครับที่สามารถใช้ในการต่อรองได้นะครับก็ควรที่จะใช้เพื่อให้ทั้ง4คนสามารถกลับสู่มาตุภูมินะครับนี่ก็เป็นข้อคิดเห็นนะครับที่ทางกรรมาธิการได้ให้คำแนะนำนะครับไปยัง หน่วยงานต่างๆรวมถึงกระทรวงการต่างประเทศนะครับในการที่จะเจรจาช่วยเหลือลูกเรือ4คน นะครับสำหรับผมนะครับผมคิดว่า เราต้องยอมรับแล้วแหละนะครับว่ารัฐบาลไทยของเรานะครับเสียเหลี่ยมทางการเมืองในเรื่องนี้ การ ให้สัมภาษณ์ จากคนในกระทรวงการส่งสัญญาณมาเป็นระยะว่าเรื่องนี้ควรจะคามดาวเรื่องนี้ควรจะใจเย็นๆเนี่ย คือเราต้องตั้งต้นอย่างนี้เขาว่าเราเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตย พี่น้องสื่อมวลชนนะครับมีสิทธิ์ที่จะทำข่าว พี่น้องประชาชนของเรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น เรามีสิทธิ์ที่จะเป็นทุกข์เป็นร้อนนะครับต่อพลเมืองของเราที่ตกทุกข์ได้ยาก การจะห้ามคนในประเทศห้ามพูดนะครับเพราะว่ารัฐบาลทหารเมียนมาต้องการแบบนั้นต้องการแบบนี้ผมคิดว่านี่ไม่ใช่วิธีการในการเจรจา การมากดดันกันเองไม่ใช่วิธีการเจรจา แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าตัวท่านรัฐบาลไทยมีหน้าที่ในการที่จะปกป้องพลเมืองของเรานะครับอันนี้คือหน้าที่ของท่าน ซึ่งผมเองก็ยังอยากจะได้คำตอบนะครับวันนี้เข้าใจว่าหน่วยงานที่มาชี้แจงเนี่ยเขาไม่ได้รับ จะเรียกว่าอะไร authority หรืออำนาจในการที่จะมาตอบได้อย่างตรงประเด็นนักนะครับ ในส่วนประเด็นที่2คือเรื่องว้านะครับ ประการแรกเราต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเรื่องว้าเนี่ย ก็ยังไม่มีคำตอบเหมือนกันว่าสุดท้ายว้าจะ ถอนฐานทัพนะครับ จากประเทศไทย ดินแดนของประเทศไทยเนี่ยนะครับออกไปเมื่อไหร่ไม่มีคำตอบในเรื่องนี้ นะครับแต่สิ่งที่เราเห็นซึ่งก็เป็นส่วนที่ พี่น้องประชาชนเขากังวลว่าพอเปิดในเรื่องของ Google Map นะครับหรือ Google Earth ก็ดีเนี่ยแล้วมันเห็นหมดว่ามันมีจุดที่มันเป็นจุดผลิตยาเสพติดนะครับเป็นโกดังเก็บยาเสพติดอะไรต่างๆเนี่ยเราก็พยายามถาม confirm ว่าตกลงแล้วเนี่ยไอเนี้ยมันเป็นข้อเท็จจริงอย่างไรนะครับซึ่งหน่วยงานความมั่นคงก็ไม่สามารถ confirm อะไรได้ว่ามันจริงหรือไม่จริงนะครับ แต่เอาว่าวันนี้ปัญหาของเรื่องว้าที่มีการลุกล้ำเนี่ยนะครับมันก็มีประเด็นที่ต้องพิจารณามากขึ้น มันไม่ใช่แค่การลุกล้ำอำนาจอธิปไตย แต่ว่าบริเวณดังกล่าวเป็นบริเวณป่าต้นน้ำ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยนะครับมันก็มีความสำคัญตรงที่ว่าแม่น้ำดังกล่าวเนี่ยนะครับจะไหลเข้าสู่แม่น้ำปาย นะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสำคัญของประเทศไทย แล้ววันนี้เราก็ได้รับข้อมูลว่าชาวบ้านเนี่ยปกติเมื่อก่อนสามารถข้ามแม่น้ำดังกล่าวได้นะครับเพื่อไปเก็บของป่าไปทำมาหากิน ปัจจุบันไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่าทางว้าไม่อนุญาต นั่นหมายความว่าว้ากำลังมีปฏิบัติการนะครับบางอย่าง ในประเทศไทยและแม้กระทั่งคนไทยเองก็ไม่สามารถเข้าไปได้ นี่คือปัญหาความมั่นคงที่ยังตอบไม่ได้ว่าจะดำเนินการกันอย่างไร แล้วเรื่องนี้เนี่ยเราก็ทราบต่อไปว่านะครับว้าก็มีการทำเหมืองต่างๆนะครับและอาจจะเกี่ยวข้องกับแม่น้ำสาย ซึ่งตรงนี้แหละครับมันก็เป็นปัญหาความมั่นคงเป็นปัญหาภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต ข้อมูลที่เราได้รับการยืนยันก็คือการทำยาเสพติดเนี่ยมันจะต้องใช้ไฟฟ้าและน้ำดังนั้นแหล่งน้ำเหล่านี้ก็จะมีความสำคัญต่อการผลิตยาเสพติดต่อไปด้วย ซึ่งอย่างที่บอกก็คือยังไม่มีความชัดเจนนะครับสิ่งที่เราได้รับคำอธิบายก็คือ ทางหน่วยงานความมั่นคงก็อยู่ในระหว่างการเจรจาเพียงแต่ว่าจะเจรจาจบเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับในส่วนของปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆนะครับ จริงๆก็คำตอบของผมที่จะตอบกับพี่น้องสื่อมวลชนก็คงจะคล้ายเดิมนะครับว่ายังไม่มีความชัดเจนว่าจะเอายังไง เพียงแต่ว่าก็ได้ข้อมูลที่เพิ่มเติมว่าวันนี้เนี่ย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ผมเคยพูดกับพี่น้องสื่อมวลชนว่า มี35แห่งวันนี้ข้อมูลของฝ่ายความมั่นคงคือมี40แห่งเท่ากับว่ามีเพิ่มขึ้นมาอีก5แห่ง ฝั่งคิงโรมันนะครับมี5แห่ง แล้วก็ฝั่งกัมพูชามีประมาณ40แห่งนะครับมีประมาณ30แห่งนะครับขออภัยเท่ากับรวมกันทั้งหมดเนี่ยเรามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่รอบประเทศเราเนี่ยประมาณ75แห่งนะครับ มันเป็นอุตสาหกรรมที่มหาศาลนะครับ ซึ่งยังไม่สามารถตอบได้ว่าจะมีแนวทางในการที่จะปราบปรามแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรนะครับแต่ว่าเราก็พยายามวางแผนอย่างเป็นระบบนะครับก็ต้องขอบคุณทางสกมช.นะครับซึ่งมีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมนะครับเดี๋ยวกรรมาธิการคงต้องทำงานกับสกมช.เนี่ยต่อไปในการที่จะวางแผนร่วมกันแต่ต้องยอมรับว่าไม่มีทางนะครับที่จะครอบคลุมไปถึงบริเวณตามแนวชายแดนได้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการจัดการบัญชีม้าการจัดการกับพวกซิมม้าต่างๆเท่านั้นนะครับ ก็โดยรวมทั้งหมดนะครับอยู่ที่ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการพิจารณา ของกรรมาธิการความมั่นคงในวันนี้นะครับ
วันนี้หน่วยงานที่มาประชุมครับเห็นมีการเชิญระดับปลัดกระทรวงแล้วก็ผู้บัญชาการหน่วยทหารสรุปแล้วคนที่มาประชุมเป็นหน่วยปฏิบัติการด้านไหนผู้บังคับบัญชามาไหมแล้วก็เป็นใครมาบ้าง
ผมคิดว่าผู้ที่มาตอบคำถามหลายโดยส่วนใหญ่แล้วกันนะครับเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงยกตัวอย่างเช่นอย่างกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยก็เป็นท่านเจ้ากรมมานะครับท่านเจ้ากรมชายแดนนะครับมาตอบด้วยตัวเอง อย่างกรณีของกระทรวงต่างประเทศก็เป็นท่านอธิบดีเอเชียตะวันออกนะครับซึ่งก็ดูในเรื่องของเมียนมาโดยตรงนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าโดยภาพรวมเนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงาน แต่สิ่งหนึ่งที่มันขาดหายไปก็คือว่า คือถ้าให้ผมมองในฐานะหน่วยงานเนี่ย ผมก็มีความรู้สึกว่าหน่วยงานเขาก็คงจะบอกว่าเขาก็พยายามทำเต็มที่ได้ในระดับปฏิบัติการที่เขาทำได้ แต่วันนี้สิ่งที่มันขาดหายไปคือระดับนโยบาย คือตกลงเนี่ยนะครับรัฐบาลจะมีแนวนโยบายอย่างไร คือหัวมันต้องขยับก่อน ถ้านโยบายในเรื่องของ call center มันไม่มีเนี่ย นะครับมันก็จัดการไม่ได้ กองทัพพูดกับผมเนี่ยผมนั่งนับเนี่ยนะครับน่าจะเกือบ20 ครั้ง เขาบอกว่าอย่างเรื่องว้าเนี่ยเขาพร้อมปฏิบัติการนะครับในทุกรูปแบบกองทัพมีความพร้อมในทุกรูปแบบ เราเองก็ได้รับข้อมูลนะครับในเรื่องของศักยภาพของทางว้าอยู่นะครับแต่ถ้าหัวมันไม่ขยับเนี่ย มันก็เดินต่อไม่ได้ นะครับเช่นเดียวกันกับเรื่องเรือประมงนะครับผมคิดว่า ถ้าแฟร์กับกระทรวงต่างประเทศนะครับ กับทางท่านอธิบดีที่มาตอบนะครับ ท่านเองก็จะคงจะตอบได้หรือทำได้ในกรอบที่กระทรวงต่างประเทศมี แต่คำถามก็คือว่าถ้าท่านจะยกระดับในเรื่องของการเจรจาต่อรองเนี่ยมันต้องใช้กลไกที่มากกว่าแค่กระทรวงต่างประเทศอันเนี้ย ทางรัฐบาลโดยเฉพาะท่านนายกแพทองธารเนี่ย จะต้องดำเนินการให้มันเกิดการบูรณาการกันมีการพูดคุยกัน ข้อเสนอแนะหนึ่งที่เมื่อกี้ลืมพูดไปก็คือผมได้บอกกับทางสมช.ว่าสมช.ต้องมีคำแนะนำได้แล้วว่าจะยกระดับอย่างไรบูรณาการอย่างไร อันนี้เรายังไม่เห็น นะครับ
มีข้อเสนอนักวิชาการนะครับ เรื่อง4ประมงคนไทย ซึ่งตอนนี้มันถูกเปรียบเทียบกับกรณีดาราคนจีนที่ได้รับการช่วยเหลือเร็ว แต่ประมงไทยมันดูเงียบ มันมีข้อเสนอว่าจริงๆแล้วทางการไทยควรจะติดต่อไปยังศูนย์กลางอำนาจของพม่าคือมินอ่องหล่าย แต่ว่าเราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลเพื่อไทยกับมินอ่องหล่ายดีไหมเท่ากับพลเอกประยุทธ์ที่เคยมีกับมินอ่องหล่ายหรือเปล่า
ผมตอบไม่ได้เรื่องดีหรือไม่ดีนะครับแต่ผมเชื่อว่าในทุกระดับของกองทัพ ปัจจุบันก็เข้าใจว่าน่าจะมีการติดต่ออยู่ นะครับ คือผมว่าในเรื่องของการติดต่อไปยังศูนย์กลางอำนาจของเมียนมาเนี่ยผมเชื่อว่าคงจะมี นะครับแล้วก็รัฐบาลโดยคุณแพทองธารเนี่ยก็เคยพบกับมินอองหลายด้วยนะครับ ผมยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะครับ คือเรื่องของเอาแค่ว่าอันนึงที่เราสามารถใช้ต่อรองได้เนี่ย วันนี้ทุกคนก็รู้ว่ารัฐบาลทหารเมียนมาต้องการเงิน ในการไปรบกับชนกลุ่มน้อย รัฐบาลไทยก็อำนวยความสะดวกโดยการให้การขึ้นทะเบียนแรงงานนะครับจะต้องมีขั้นตอนที่ทางสถานทูตเมียนมาจะต้องเข้ามา ซึ่งขั้นตอนนี้จะนำไปสู่การสร้างเงินรายได้ให้กับรัฐบาลทหารเมียนมาเกือบ 10,000 ล้าน กรณีอย่างเงี้ยมันก็ชัดเจนนะครับว่ารัฐบาลไทยเนี่ยนะครับเราก็น่าจะมีสายสัมพันธ์ที่ดีเพราะเราก็อำนวยความสะดวกให้กับรัฐบาลทหารเมียนมาขนาดนี้ ผมคิดว่าเรามีกลไกหลายอย่างครับในการที่จะต่อรองแต่มันอยู่ที่ว่ารัฐบาลไทยเนี่ย จะทำหรือไม่ เห็นความสำคัญหรือเปล่าที่จะทำนะครับ
อย่างเรื่อง call center วันนี้มีข่าวมาอีกแล้วว่ามีดาราจีนอีกคนนึงที่หายตัวไปตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ดูจะซ้ำรอยกับคุณซิงซิงอะไรเงี้ย อันนี้มันดู จะร้ายแรงขึ้นแล้วก็จะเปลี่ยนเป้าหมายเหยื่อให้กลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงในจีนหรือว่าที่ต่างประเทศมากขึ้น
อย่างกรณีของซิงซิงเนี่ยผมเข้าใจว่ามันมีการขายต่อด้วยนะครับ มีการขายต่อของแก๊ง call center เข้าใจว่าน่าจะไปที่ประมาณ3บริษัทนะครับที่อยู่ในพื้นที่บริเวณเมียนมานั่นแหละนะครับ ผมคิดว่ากรณีดาราที่เมื่อกี้พูดถึงนะครับแล้วเข้าใจว่าผมก็เห็นข่าวว่ามีคุณพ่อท่านหนึ่ง เห็นในข่าวสดนะครับเป็นคุณพ่อท่านหนึ่งออกมา เรียกร้องให้กับลูกสาวเหมือนกันเข้าใจว่าอายุ21ปีเพิ่งเรียนจบ คือเนี่ยแหละฮะมันเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับคนต่างชาติแบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายมันจะนำไปสู่ ภาพลักษณ์ของประเทศไทยในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างแน่นอน วันนี้รัฐบาลต้องเปลี่ยนวิธีคิดอย่าไปคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของประเทศนั้นนะครับมันเป็นเรื่องของ สถานทูตของประเทศนั้นๆจะต้องไปติดตามติดต่อเอาเองเรื่องนี้ประเทศไทยเป็นแค่ทางผ่านถ้าคุณคิดแบบนี้เนี่ย ชื่อเสียงของประเทศไทยป่นปี้แน่นอน การท่องเที่ยวของประเทศไทยเสียหายแน่นอนเราต้องยอมรับความจริง ว่าวันนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวมันเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับนักท่องเที่ยวเริ่มรู้สึกว่าการมาที่ประเทศไทยมันไม่ปลอดภัย แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ปลอดภัยแบบนี้คำถามก็คือว่าทางการไทยรัฐบาลไทยจะดำเนินการอย่างไร เราจะปล่อยไปเรื่อยๆให้การท่องเที่ยวมันพังไว้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน ผมคิดว่าเรื่องนี้รับไม่ได้ แล้วอย่างที่ผมบอกและผมก็เชื่อว่าเหมือนกับที่หลายๆคนรู้สึกนะครับ การช่วยคุณซิงซิงเป็นเรื่องดี แต่ยังมีอีกหลายคนที่รอคอยความช่วยเหลือเราจะเอาอย่างไร ผมคิดว่าเราคงต้องทำอย่างเต็มที่ในการให้ความช่วยเหลือนะครับกรรมาธิการความมั่นคงพิจารณาวันนี้ผมยอมรับว่าคำตอบที่เราได้ค่อนข้างน่าผิดหวัง แต่เราก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับเราก็ยังคงเดินหน้าต่อในการที่จะตรวจสอบในเรื่องนี้ในการที่จะแสวงหาข้อมูลในเรื่องนี้และแสวงหาความร่วมมือในการที่จะแก้ปัญหานี้อย่างเต็มที่นะครับ
มีการตั้งข้อสังเกตว่ามีคนมีสีฝั่งประเทศไทยได้รับผลประโยชน์จากขบวนการส่งต่อคนที่มาลงสุวรรณภูมิแล้วไปถึงนู่นด้วยแล้วก็มันดูมีความผิดปกติในวันแรกที่เจอคุณซิงซิงทั้งเรื่องข้ออ้างว่าไปเยี่ยมญาติหรืออะไรต่างๆมันดูเป็นสคริปต์ที่ถูกเขียนขึ้นมาอันนี้มีข้อสังเกตไหม
มีแน่นอน และผมก็อยากให้ผบ.ตร.คนปัจจุบัน ช่วยตรวจสอบองค์กรตัวเองให้เรียบร้อยนะครับช่วยปัดกวาดองค์กรของตัวเองให้เรียบร้อย ผมคิดว่าปัญหาเรื่องคนมีสีเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยมีแน่นอนนะครับเมื่อกี้ เชิญนะ
ไม่ทราบว่ากรรมาธิการความมั่นคงวันนี้มีการพิจารณาเรื่องของ พิมยาไหมคะ
คุณอะไรนะครับขออีกแล้ว
ลิมพิมยาค่ะอดีตสสกัมพูชาค่ะ
พอดีวาระนี้มันถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าค่อนข้างนานแล้วนะครับแล้วก็เรื่องกรณีอดีตสสกัมพูชาเนี่ยอาจจะเพิ่งเกิดขึ้นเราเลยไม่ได้พิจารณาแล้วก็ด้วยเวลาครับด้วยเวลาที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ
พี่ลองถามในฐานะรองหัวหน้าพรรคนะฮะว่าข้อมูลเกี่ยวกับนโยบายด้าน call center แล้วก็ปัญหาความมั่นคงต่างๆเนี่ยมากเพียงพอที่จะนำไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจไหมครับ และกระทรวงไหนที่จะเป็นตัวเป้าหมาย
คือเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย ผม ด้วยวิธีการ ของผมเนาะ คือผมพยายามจะไม่พูดเยอะ เพราะเดี๋ยวเราคงจะได้เห็นกันนะครับแล้วก็ แต่ผมคิดว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าทุกเรื่อง มันสามารถที่จะเป็นหนึ่งในเรื่องที่ใช้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ทั้งสิ้น การอภิปรายไม่ไว้วางใจ เรื่องไหนมันไม่ได้อยู่แค่ฝ่ายค้านฝ่ายอย่างเดียวนะครับ มันอยู่ที่พฤติกรรม ของรัฐบาล ถ้ารัฐบาลนะครับมีแนวทางที่ชัดเจนสามารถสร้างความไว้วางใจได้การอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านในเรื่องนั้นมันก็ไม่สมเหตุสมผล แต่ถ้าเกิดว่ารัฐฝ่ายค้านนะครับ พบว่าเรื่องนั้นๆนะครับมันเป็นเรื่องที่ รัฐบาลไม่ยอมแก้ไม่มีเจตจำนงจะแก้แล้วมันสร้างความเสียหายจนนำไปสู่การที่ว่าสภาแห่งนี้ไม่ควรที่จะให้ความไว้วางใจกับฝ่ายบริหารไม่ควรให้ความไว้วางใจกับรัฐมนตรี มันก็สามารถที่จะเอาไปอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ ซึ่งผมก็ต้องบอกว่าเรื่องกรณีของ call center เนี่ย มันถูกใช้อภิปรายนะครับอาจจะไม่ถึงขนาดอภิปรายไม่ไว้วางใจ แต่เป็นอภิปรายทั่วไปนะครับก็เป็นน้องๆอภิปรายไม่ไว้วางใจนะ มาแล้วหลายครั้ง ตอนแถลงนโยบายก็มีการหยิบยกเรื่องนี้ คือรัฐบาลเองก็สัญญากับประชาชนไว้ในเรื่องนี้ แต่สุดท้ายสิ่งที่เราเห็นคือตรงกันข้ามไงฮะ คุณแถลงนโยบายต่อประชาชนว่าคุณจะเอาจริงเอาจังกับเรื่อง call center แต่ถึงเวลา ภาพลักษณ์ของประเทศไทยถูกทำลายลงไปเรื่อยๆเนี่ย โดยที่ไม่มีมาตรการอะไรเลยเนี่ยผมคิดว่า เรื่องนี้สร้างความเสียหายกับประเทศไทยนะครับ คง ไม่อยากจะสรุปในตอนนี้ว่าจะมีเรื่องไหนบ้างนะครับที่อภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ยืนยันอีกครั้งว่าเราจับตามองท่านอยู่นะครับ
อย่างเรื่องคุณทักษิณเนี่ยดูจะเป็นคนที่เอาจริงที่สุดในเรื่อง call center และมากกว่ารัฐบาลนำมาสู่ข้อครหาที่ว่า คุณทักษิณพูดอะไรรัฐบาลรับรู้หมด อันเนี้ยถือว่าเป็นข้อครหาที่หนักแน่นพอจะเป็นหัวข้อในการอภิปรายกับเรื่องอำนาจของรัฐบาลหรือภาวะผู้นำ
คือตอนนี้เนี่ยผมอยากให้รัฐบาลแก้ปัญหามากๆการที่คุณทักษิณพูดแน่นอนมันก็เราก็คงรู้กันว่าคุณทักษิณมีอิทธิพลอย่างไรต่อรัฐบาลนะครับ แต่ตอนนี้ผมพยายามมองข้ามในเรื่องนั้นไปก่อนในตอนนี้นะ เพื่อเอาวาระเรื่อง call center เรื่องปัญหาตรงนี้ให้มันสำเร็จ ทำยังไงก็ได้เถอะครับแก้ปัญหาเสียที ความเสียหายกว่าแสนล้านนะครับของประเทศไทยเนี่ยมันรุนแรงไปแล้วแล้วคราวนี้แสนล้านนี่คือเงินที่ไหลออกนะฮะ แต่ตอนนี้มันจะกลายเป็นเรื่องท่องเที่ยว นะครับที่มันจะตามมา ผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่อยากให้รัฐบาลเอาจริงเอาจังนะครับ อย่าให้มันเสียของเลยฮะท่านอุตส่าห์ทำทุกวิถีทางเพื่อให้เป็นรัฐบาลขนาดนี้เนี่ย ก็ช่วยทำให้มันเกิดประโยชน์พอกผลต่อประชาชนบ้างนะครับ
อีกเรื่องนึงครับสั้นๆนะพี่โอมมีผู้นำฝ่ายค้านของกัมพูชาเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อกัมพูชาว่าคำสั่งที่มีการฆ่าอดีต ลิมกิมมะในประเทศไทยครับเป็นคำสั่งจากสมเด็จฮุนเซนอะไรเงี้ยซึ่ง มันตั้งข้อสังเกตว่าเกี่ยวข้องกับไทยด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
คือเบื้องต้นผมยังไม่มีข้อมูลว่าใครอยู่เบื้องหลังการฆาตกรรมนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคงไม่ขอสรุปนะครับว่าการฆาตกรรมนี้เนี่ย เกิดขึ้นโดยใคร แต่ผมเชื่อว่ามีคนอยู่เบื้องหลัง นะครับและผมก็คิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจของเรานะครับก็ควรจะขยายผล คือคนที่ยิงเนี่ยคือมือปืน ถ้าคุณจับได้แค่มือปืนเนี่ยต้องยอมรับมันไม่พอ มันต้องขยายผลด้วยนะครับเบื้องต้นเนี่ยผมก็ขออนุญาตใช้โอกาสนี้ในการติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วกันนะครับ
จะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับคนที่มีบารมีในฝั่งประเทศไทยด้วยไหมครับ
คือไม่ตัดความเป็นไปได้แล้วกันครับไม่ตัดความเป็นไปได้นะครับแต่ก็ยังไม่อยากจะสรุปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ